อาวุธเท่าไหร่คุณก็ทำร้ายประชาชนไม่ได้สิ้นคุณคิดว่าคุณล้างตรงนี้หมดแล้วคุณจะได้ถนนคืนเหรอพรุ่งนี้ผมก็มาใหม่พรุ่งนี้มาไม่ได้มะรืนนี้กูก็มาอีก ไม่มีวันแล้วครับที่คุณจะเอาชนะประชาชนได้ ผมสู้มาตั้งแต่สิบสี่ตุลาสู้มาตั้งแต่ยังนุ่งกางเกงนักศึกษาเข้าทำเนียบนี้เจอนายกมันมาหมดแล้ว ทั้งหมดมันเป็นแค่หัวโขนและสมบัติผัดกันชมเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งเดียวที่จะเหลือไว้ นั่นคือ พฤกษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาจำใส่สมองไว้บ้างก่อนที่จะไม่เหลืออะไรคุณอภิสิทธิ์และเทพเทือกสุวรรณ
ครับ พี่ชัดครับมีเวลาเหลือนิดเล็กน้อยถามพี่ชัดนะครับว่า ประชาชนผู้คน ตื่นขึ้นมากในทางการเมือง ถามกลับไปว่าทำไมการปฏิวัติการรัฐประหารมันถึงยังหลอกหลอนอภิสิทธิ์ทำไมถึงเขาหวาดกลัวสิ่งนี้ถ้าเขาทำดีเขาไม่น่ากลัว แต่ทำไมเขาถึงหวาดกลัวต่อสิ่งนี้นะครับพูดอยู่สามครั้ง ต่อสาธารณชน
เอ่อคุณหมี นักการเมืองกลัวที่สุดก็คือรัฐประหารเพราะเท่ากับเขาเนี่ยเสี่ยงอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งถูกตัดอำนาจแบบฉับพลัน เรื่องที่สองถูกตรวจสอบ ที่ไปที่มาของเงินทอง เรื่องสุดท้าย ไม่รู้ว่าอนาคต จะได้มีโอกาสกลับมาในเวทีการเมืองอีกไหม ที่ผ่านมาประเทศไทยน่าเสียดายว่า รัฐประหารแล้วเป็นรัฐประหารที่ ต่อมลูกหมากมีปัญหาคือเยี่ยวไม่สุด ถ้าเยี่ยวสุดเนี่ยประเทศไทยเจริญไปนานแล้ว เพราะว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยคือนักการเมืองพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยในประเทศนี้ดีเหลือเกิน แต่นักการเมืองคอร์รัปชันโกงกินทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่แข็งแรงทำให้อธิปไตยเราเสียทำให้การคอร์รัปชันมากมายแต่คุณหมีสั้นๆผมอยากฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยไปคิด วันนี้ผมไม่เชื่อว่าเขมรกับไทยรบกันจริงๆผมอยากฝากพ่อแม่พี่น้องไปลองคิด ทั่วโลกเวลาเขารบกัน เขาจะต้องทำลายเขาเรียกจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ถ้าเพื่อจุดสำคัญอยู่ตรงไหนคือยอดสูงสุดของสถานที่ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นป้อมสำหรับทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหม การต่อสู้ระหว่างไทยเขมรครั้งนี้ ทั้งทหารไทยรัฐบาลไทยปล่อยให้เขมรยึดจุดได้เปรียบในประเทศไทยแล้วยิงประเทศไทยนี่น่าสงสัยไหม นี่เป็นสงครามสูเอียกันพ่อแม่พี่น้อง แต่เอาชีวิตทหารบางคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เอาชีวิตประชาชนเป็นสังเวย พ่อแม่พี่น้องครับ พอเขายิงเรามันจะเจรจา พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหมเขมรก็ไม่ยิงไปในจุดของทหารไทยทหารไทยก็ไม่ยิงไปในจุดของป้อมของเขมร นี่เป็นสิ่งที่ผมตั้งคำถามมาให้พ่อแม่พี่น้องลองไปคิดดู เขาวางเป้าหมายอะไรของสงครามครั้งนี้ เขาวางเป้าหมายเพื่อจะทำลายพันธมิตร อันที่หนึ่งบอกว่าพันธมิตรเป็นคนสร้างสงครามขึ้นมา นายกพูดเอง สุเทพเชือกพูดเอง แม่ทัพบางคนพูดเอง อันที่สองพ่อแม่พี่น้อง ทำเพื่อให้รู้ว่า ฮุนเซนจะเอาเรื่องเข้าไปที่ยูเอ็นไม่จริงตามที่พันธมิตรพูด มันต้องการจะบอกให้รู้ว่าต้องให้พวกมันเร่งเจรจาแล้วจะเอา เจ บี ซี มาวางเรื่องเกี่ยวกับหลักเขตโดยเร็วที่สุด พ่อแม่พี่น้องครับศึกครั้งนี้น่าสนใจว่าพวกเราโดนรัฐบาลเขมรกับคนไทยมันต้มเราพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ เสียดายเวลาน้อยไม่งั้นผมจะมาบอกให้รู้เลยว่า สงครามในโลกไม่มีที่ไหน ให้อีกฝ่ายหนึ่งมาตั้งเขาเรียกว่าฐานทัพหรือฐานยิงอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ พ่อแม่พี่น้องจำได้ไหมคิวบากับอเมริกาจะเอากันตายเลย
ครับ
เพราะรัสเซียจะมาตั้งฐานนิวเคลียร์อยู่ในคิวบา อเมริกาบอกว่าถ้ามึงยอมเมื่อไหร่กูบุกคิวบาทันทีสุดท้ายคิวบาต้องหยุดพ่อแม่พี่น้อง ในการต่อสู้ของประเทศไทยมีความผิดสังเกตอยู่หลายอย่าง หนึ่ง เขมรมายึดภูเขาของเรา
ภูมะเขือ
สูงสุดคือภูมะเขือแล้วก็ใช้ทั้งปราสาทพระวิหารยิงถล่มใส่ประชาชนคนไทย ผิดสังเกต อันที่สองพอยิงเสร็จรัฐบาลขอเจรจาแม่ทัพภาคสองวิ่งไปหากัมพูชาขอเจรจาสงบศึกแต่ไม่ได้บอกว่ากัมพูชาต้องออกไปพ้นจากแผ่นดินไทยไม่มีพูดสักคำหนึ่งเลย อันสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง เขาเร่งบอกใหญ่เลยว่าจะต้องรีบเจรจา โดยจะต้องรีบปักปังเขตแดนและไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เพราะเขากำลังเจรจาเรื่องน้ำมันกันใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ พ่อแม่พี่น้องมันจะเอาน้ำมันมาแบ่งกัน เพราะฉะนั้นขณะนี้ สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือทหารไทยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ต้องตายเพราะนักการเมืองสองฝั่งมันสมคบกัน แล้วมันอะไรรู้ไหมพ่อแม่พี่น้องเพราะพันธมิตรเสือกรู้ทันมาเปิดโปงมันทั้งฮุนเซนกับรัฐบาลไทยถึงจะสลายพวกเราถึงจะมาทำลายพวกเราไงครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ก็คงต้องช่วยกันนะครับ มากันให้มากๆอย่านั่งดูแค่หน้าจอวันนี้ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้องปกบ้านป้องเมืองบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนในภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิให้ผู้ใดมาทำลาย คู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ยอมหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดูเราจะสู้ใช่ไหมครับ สู้ด้วยอหิงสาสันติธรรมย่อมชนะอธรรมเสมอครับ
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับอยากให้วิทยากรทั้งสองมาบ่อยๆไหมครับ ปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับอาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวัสดิ์คุณชัชวาลชาติสุทธิชัยนะครับ เอ ตอนเที่ยงเที่ยงคนยังน้อย พอเปิดร้านสภากาแฟเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยคนแน่นลงเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับขอตัดภาพไปทางสถานีนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือครับเชิญเลยครับ